โดยปกตินะคะ เวลาเราตั้งครรภ์นะคะ มันก็จะมีการผสมของสเปิร์มแล้วก็ไข่นะคะ ที่ตรงบริเวณท่อนำไข่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแบ่งตัวแล้วก็กลิ้งมาแล้วก็ฝังตัวตรงบริเวณโพรงมดลูกนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นท้องนอกมดลูกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ฝังตัวที่มดลูกที่โพรงมดลูกอะนะคะ เขาจะไปฝังตัวที่อื่น ส่วนใหญ่ที่เจอได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะฝังตัวตรงบริเวณของท่อนำไข่นะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นฝังตัวตรงบริเวณรังไข่หรือว่าปากมดลูกหรือในช่องท้องอื่นๆได้ ทีนี้ที่บอกว่าเจอได้บ่อยๆ คือตรงบริเวณของท่อนำไข่ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าโครงสร้างของท่อนำไข่เนี่ยมันไม่เหมาะสมสำหรับการที่จะฝังตัวเด็กใช่ไหมคะ เวลาเด็กฝังตัวตรงนั้นเนี่ยเด็กก็มีการแบ่งตัวท่อนำไข่ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับท่อหรือว่าเป็นเหมือนคล้ายๆสายยาง แล้วเด็กอยู่ในนั้นเนี่ยพอเขาแบ่งตัวเรื่อยๆขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยตรงท่อนำไข่ก็จะมีการฉีกขาดแล้วก็มีการแตกเกิดขึ้นพอแตกแล้วเนี่ยหรือฉีกขาดแล้วเนี่ยเลือดก็จะออกปริมาณมากค่ะ แล้วพอเลือดออกปริมาณมากเนี่ยก็จะทำให้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยช็อกได้นะคะ ช็อกก็ทำให้คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตได้ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะก็คิดตามสาเหตุของการเกิดง่ายๆ ก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้ท่อนำไข่เนี่ยลักษณะของท่อเนี่ยมันมีความตีบแคบลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีผังผืดที่รัดจากบริเวณภายนอก หรือว่ามีการทำมีการอักเสบเรื้อรังของตัวท่อนำไข่เองนะคะทำให้มันมีท่อเนี่ยมันมีความแคบลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัวอ่อนที่ผสมแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลิ้งมาแล้วก็ฝังตรงบริเวณโพรงมดลูกได้ ก็ทำให้ท้องนอกมดลูกได้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้มีภาวะดังกล่าวนะคะ เช่นอันแรกก็เคยคืออายุมากขึ้นนะคะ อันที่สองก็เป็นเรื่องของการที่เคยมีการผ่าตัดในอุ้งเชิงกรานหรือว่าช่องท้องส่วนล่างนะคะ เช่นการผ่าตัดซีสต์รังไข่หรือว่าเนื้องอกมดลูกใดๆก็ตาม พวกนี้เนี่ยการผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เกิดผังผืดในช่องท้องได้นะคะ นอกจากนั้นสาเหตุอื่นๆมาก็จะมีเรื่องของการติดเชื้ออักเสบเรื้อรังนะคะ เช่นเป็นการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ทำให้มีการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ทำให้ท่อนำไข่เนี่ยมีความตีบแคบลงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เกิดจากโรคที่เป็นผังผืดได้ง่ายๆ เช่นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะมาตรวจได้ แล้วก็มีการปรึกษาแพทย์ก่อนได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เรารู้ตัวก่อนว่าท้องนะคะ แล้วอาการผิดปกติที่เราเจอได้นะคะ คืออาการปวดท้องน้อยนะคะ มีอาการเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ ตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยมีเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ แล้วก็อาการหลังๆมาที่เจอได้นะคะ คืออันนี้คือเป็นมากแล้ว คืออาการหน้ามืด นั่นหมายความว่ามีเลือดออกภายในช่องท้องแล้วนั่นเองค่ะ ตรวจได้ตั้งแต่เริ่มอัลตราซาวด์เห็นเลยค่ะ ก็เราจะอัลตราซาวด์เห็นประมาณ ห้า week ปลายๆ หรือว่า หก week เป็นต้นไปนะคะ เราก็จะสามารถตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเห็นได้ว่าถุงการตั้งครรภ์หรือตัวเด็กเนี่ยอยู่ในมดลูกหรืออยู่นอกมดลูกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดช่วงประมาณนี้แหละค่ะ หก สัปดาห์ไปจนจนกระทั่งถึงไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ค่ะ การป้องกันไม่ให้เกิดภาวะท้องนอกมดลูกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือวางแผนในการตั้งครรภ์นะคะ ตรวจสุขภาพก่อนเลยค่ะว่าเรามีภาวะอะไรที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นผังผืดในช่องท้องหรือเปล่า มีภาวะที่ตกขาวบ่อยๆไหม นั่นหมายความว่ามีการติดเชื้ออักเสบเรื้อรังในอุ้งเชิงกรานหรือเปล่า มีอาการปวดประจำเดือนไหม คอยสังเกตตัวเองค่ะ เพราะการปวดประจำเดือนมากๆ หรือว่าอาการปวดประจำเดือนมากขึ้นเรื่อยๆ ปริมาณประจำเดือนมากขึ้นเรื่อยๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นอาการของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึ่งมันจะทำให้มีผังผืดในช่องท้อง แล้วก็ทำให้เกิดมีโอกาสที่จะเป็นท้องนอกมดลูกได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเคยท้องนอกมดลูกมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการท้องนอกมดลูกครั้งที่เท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีท่อนำไข่สองข้างคือข้างขวากับข้างซ้าย ในกรณีที่เป็นข้างใดข้างหนึ่งแล้วเนี่ยและมีการผ่าตัดไปแล้วข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ยังเหลือท่อนำไข่อีกข้างหนึ่งสามารถที่จะตั้งครรภ์ตามปกติได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ในคนที่เคยเป็นท้องนอกมดลูกมาแล้วเนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่จะเป็นซ้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตั้งครรภ์ครั้งถัดไปเนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์แต่เนิ่นๆค่ะ และมีการตรวจอัลตราซาวด์แต่เนิ่นๆนะคะ